กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเฮียนันนะครับเฮียนันนะครับ3ตัวบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ594 583 332 703 669 106 789 705อีกรอบนะครับท่านผู้ชม594 583 332 703 669 106 789เม็ดเดียวนะครับ705 705นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเฮียนันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับยังอยู่กับเฮียนันนะครับ2ตัวนะครับท่านผู้ชม2ตัวให้มานะครับเฮียนันนะครับท่านผู้ชม01 14 42 83 75 50 15 70 64ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม90 90นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเฮียนันแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมลอตเตอรี่ซันนะครับลอตเตอรี่ซันนะครับงวดนี้3ตัวให้มา2ชุดนะครับท่านผู้ชม8 7 5 8 3 9 8 7 5 8 3 9 2ตัวนะครับ03 09 03 09นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลอตเตอรี่ซันแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับพรุ่งนี้รวยทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ